สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องลุงรื่น วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องของหนุ่มเขมรคนหนึ่ง ที่เขาเองนะครับได้ออกมาทำคลิปถากถางประเทศไทยเรื่องผ้าขาวม้า หลังจากที่เขานะครับได้เห็นเพจ Facebook สื่อไทยช่องหนึ่ง พูดถึงผ้าขาวม้า ซึ่งไทยเราเองนะครับกำลังจะนำผ้าขาวม้าไปขอขึ้นทะเบียนกับยูเนสโก และหลังจากนั้นไม่กี่วันเองนะครับเขมรเนี่ยก็ได้เคลมผ้าขาวม้าขึ้นมาซะดื้อๆทำให้คนไทยเองนะครับเข้าไปคอมเมนต์ในเพจนั้นอย่างถล่มทลายนะครับ เกี่ยวกับการเคลมผ้าขาวม้าของเขมร ซึ่งก็แน่นอนแล้วนะครับว่าคอมเมนต์ของคนไทยนั้นเป็นไปในทิศทางเดียวกัน อาทิเช่นนะครับเขมรเนี่ยจะเอาหมดทุกอย่างจริงๆเลยนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับเราควรขึ้นทะเบียนหมดซะทุกอย่างไม่งั้นเขมรเคลมหมดแน่ๆ ใจคอจะไม่เหลืออะไรไว้ให้เลย ต่อไปเสื้อมอฮอมมันก็คงไม่เว้น แล้วก็ตามมาด้วยคอมเมนต์นี้นะครับ ตอนแรกโกรธนะแต่ตอนนี้สมเพชมากกว่า แน่นอนแล้วครับว่าแต่ละคอมเมนต์นั้น ผิดตับหนุ่มเขมรคนนี้อย่างแรงเลย จนเขาเองนะครับทนไม่ไหวต้องทำเสียงสองกระแนะกระแหนเราเลยทีเดียว หนุ่มเขมรคนนี้นะครับเขาบอกว่าดูเอาทุกคน คนไทยเอาอีกแล้ว อ้างเอาแต่สิ่งดีๆใส่ตัวแล้วก็หาว่าเราไปก๊อปปี้เขามา มันเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆที่ไทยนั้นทำเรื่องแบบนี้กับเราอย่างน่าไม่อายแต่ก็ไม่วายนะครับที่เขานั้นจะย้อนกลับไปแซะเรื่องกุนขแมร์แล้วก็โบกาตอเขาบอกต่อนะครับว่าไทยนะหาว่าเราไปก๊อปทั้งกุนขแมร์และก็โบกาตอมาจากไทยถ้าหากใครนะครับได้ฟังเขาพูดในคลิปเนี่ยต่อให้ไม่เห็นหน้านะครับก็รู้ว่าเขากำลังเบะปากพูดเลย คือจินตนาการได้เลยนะครับว่าเวลาที่เขาพูดเนี่ยเต็มไปด้วยสยะหยันมั่นมโนเต็มคาราเบลเลย เขาบอกต่อนะครับว่าเรื่องอะไรต่อมิอะไรที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ที่ไทยนั้นพยายามจะเอาจากเราไปเป็นของตัวเองทั้งหมด คราวนี้มาถึงคิวของผ้าขาวม้าแล้ว หนุ่มเขมรรายนี้นะครับได้บอกกับเพื่อนร่วมชาติว่า ไทยนั้นได้อ้างว่าผ้าขาวม้าเนี่ยเป็นสมบัติประจำชาติมาตั้งแต่นมนานกาเลแล้ว คือผมอยากจะบอกกับหนุ่มเขมรรายนี้จริงๆครับว่าไอ้คำว่านมนานกาเลเนี่ยเรามีผ้าขาวม้ามาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วครับ บันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์ชาติไทยอย่างชัดเจน แต่เขากลับไม่ไปหาข้อมูล ทึกทักเอาเองว่านมนานกาเลมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เขาบอกต่ออีกนะครับว่า ไทยเนี่ยนึกพูดเอาแต่ได้ไปวันๆไม่มีหลักฐานอะไรเลย ก่อนหน้านี้นะครับหากใครจำได้จะมีหนุ่มเขมรคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะมั่นหน้า แล้วก็ถอดเสื้อหราโชว์อวดหัวนมดำๆของตัวเองนะครับ แล้วก็ด่าว่าเราเรื่องเราไปก๊อปโบกาโตแล้วก็กุนคาแมมา ซึ่งผมเองก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นคนคนเดียวกันไหม แต่ระดับความมั่นใจเนี่ยคือไม่แพ้กันเลยทีเดียว มาถึงตรงนี้นะครับ หลายคนเองก็คงจะถอนใจเหมือนผมแล้ว เพราะหนุ่มคนนี้นะครับอยู่ในกรอบและก็อยู่ในบทเรียนที่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กจริงๆ เขาบอกนะครับว่าผ้าขาวม้าเนี่ยเป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติของคนเขมร ไม่ใช่เครื่องแต่งกายประจำชาติ หรือว่าเป็นสมบัติของคนไทยเลย คือจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลเกี่ยวกับผ้าขาวม้านะครับ เราสามารถหาได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ทั้งของไทยและก็ของเขมรเองนะครับ แต่นะครับดูเหมือนว่าชายเขมรคนนี้จะไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันได้เลยนะครับ นอกจากคำกล่าวอ้างลอยๆที่พูดมานะครับ และเพื่อความกระจ่างนะครับ เผื่อว่าชายเขมรคนนี้จะเข้ามาดูคลิปผม จะได้รู้นะครับว่าข้อมูลที่ผมหยิบยกมาเนี่ยไม่ได้นำมาแบบมั่วๆนะครับ ผมเองนะครับก็เลยได้ไปตั้งคำถามกับ Chat GPT Chat GPT นะครับก็คือ AI ที่กำลังเป็นที่นิยมใช้งานอยู่ในตอนนี้นะครับ ผมนะครับได้ถามกับ Chat GPT ว่า ผ้าขาวม้าของเขมรเนี่ยมีบันทึกเป็นหลักฐานไว้ในประวัติศาสตร์ไหม Chat GPT นะครับ บอกว่า กัมพูชา ระบุว่า เขามีผ้าขาวม้ามาตั้งแต่ศตวรรษที่ 9 นะครับ จนถึงศตวรรษที่ 15 มีการสร้างผ้าขาวม้าขึ้นมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกลับไม่มีนะครับ หลักฐานปรากฏชัดเจนทั้งเป็นบันทึกหรือว่าอะไรก็ตามแต่ คล้ายๆว่าไม่น่าเชื่อถือครับ สรุปก็คือนะครับเป็นแค่การพูดลอยๆขึ้นมาเท่านั้น โดยที่ไม่มีหลักฐานมายืนยันหรือว่าอ้างอิงอะไรเลย หรือว่าเขมรเองเขายังแกะไม่เสร็จครับบนกำแพงเนี่ย ผมก็เลยถามต่อนะครับ แล้วผ้าขาวม้าไทยล่ะ มีหลักฐานยืนยันไหม Chat GPT นะครับตอบกลับมาว่ามีสิ ผ้าขาวม้าไทยนะครับถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อันยาวนานมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ทั้งถูกนำมาเช็ดถูนะครับพันรอบกายใช้ทั้งชายและก็ผู้หญิง ซึ่งเป็นเครื่องนุ่งห่มที่นิยมกันมากครับในยุคนั้น ถึงตรงนี้นะครับผมเองค่อนข้างมั่นใจเลยว่าผ้าขาวม้าบ้านเราเนี่ยยังไงก็ได้ขึ้นทะเบียนยูเนสโกแน่ๆยังไงเราก็จะไม่ยอมขึ้นทะเบียนร่วมอย่างที่ยูเนสโกต้องการครับเพราะเขมรเองนะครับทำกับเราไว้แสบเลย เราเนี่ย จะไม่มีวันไว้ใจแล้วก็ให้อภัยเขมรแน่ หัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่ร่วมไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับกับยูเนสโก ของเรานะครับต่างจากเขมรชัดเจนนะครับที่เขมรนั้นมีเพียงขี้ปากขี้ฟันแล้วก็น้ำลายเท่านั้นที่พ่นออกมาเป็นหลักฐานนะครับ หนุ่มเขมรรายนี้นะครับยังกล้าบอกต่ออีกว่า ผ้าขาวม้าเขานั้นนะครับมีมาตั้งแต่สมัย ศตวรรษที่1ครับ ทุกคนฟังไม่ผิดครับที่แรกเนี่ยผมเองก็นึกว่าเอ้ยเราฟังผิดหรือเปล่ากรอกลับไปฟังใหม่ดิ ฟัง4รอบก็เหมือนเดิมครับนั่นหมายความว่าบรรพบุรุษของเขมรนั้นเกิดหลังจากที่พระเยซูถูกตรึงกางเขนไม่กี่สิบปีนะไอ้บทจะเอาชนะให้ได้ก็นู่นย้อนไปอีกเอาเขาบอกต่อด้วยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยไทยเองเนี่ยไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนยังไม่มีแม้ผืนแผ่นดินจะอยู่เขาบอกต่อนะครับว่าในเมื่อคุณไม่มีประเทศไม่มีตัวตนแล้วคุณจะเอาผ้าขาวม้ามาจากไหนดูสิครับยังไงผ้าขาวม้าเขมรเนี่ยก็เกิดก่อนแน่นอน 1,000,000%หนุ่มเขมรรายนี้นะครับได้เปิดคลิปเสียงนะครับบรรยายสาธยายว่าผ้าขาวม้าของเขมรนั้นมีประโยชน์ยังไงใช้อะไรบ้าง ในรูปแบบกลอนนะครับแต่ผมจะหยิบยกมาแค่สั้นๆนะครับบางช่วงบางตอนเท่านั้นให้ฟังนะครับ
ក្រមាបត់បងបក់ឲ្យរហើយ ជួយជាកម្លាំងញ៉ាំងចិត្តស្បើយខ្លះគិតល្ងឹតល្ងងចង់មរណាបែរយកក្រមាទៅចងកក្រមា។
ท่อนแรกนะครับเขาบอกว่าผ้าขาวม้าช่วยบดบังแสงแดดนะครับไม่ให้เหงื่อนี้ระเหยออกไป ช่วยรักษาความชุ่มชื้นไว้ให้ร่างกายมีกำลังวังชา ส่วนอีกท่อนหนึ่งนะครับก็คือถ้าคิดอะไรไม่ตกแล้วอยากจะตายเนี่ยก็ใช้ผ้าขาวม้านี่แหละผูกคอมันซะเลยสารพัดประโยชน์จริงๆครับผ้าขาวม้าเขมรเนี่ย ต่อไปนี้นะครับเป็นคลิปที่หนุ่มเขมรนะครับได้เปิดขึ้นมานะครับอวดเลยว่าเนี่ยแหละคือความร้ายกาจของผ้าขาวม้าเขมรโดย ปรมาจารย์บกตลวงโลก ซานคิมซอนครับ ผมขอให้สมญานามผ้าขาวม้าเขมรนะครับว่า ผ้าขาวม้ามฤตยูกูไม่กลับครับแต่ละท่วงท่านะครับอ่อนช้อยร้ายกาจฉลาดเฉลียวนะครับไม่ต่างเลยกับปรมาจารย์ยิปมันเอ๊ะเดี๋ยวนะครับขอผมดูอีกรอบนึงมัน ไม่ใช่ยิบมันครับ ออกไปทางลักมันมากกว่า อันนี้ที่โชว์นะครับ ก็จะเป็นการใช้ผ้ามฤตยูจากด้านหน้า แต่ว่าเวลาไปลักมันนะครับ ก็จะใช้ผ้านี้จากด้านหลังนะครับ กับเจ้าของไร่ที่ไม่ทันตั้งตัวนะครับ ยิ่งผ้าขาวม้านะครับ ถูกใช้งานแล้วก็หมักหมมทับถมสิ่งปฏิกูลมากเท่าไหร่ ความอันตรายแล้วก็ร้ายกาจนั้นก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณมากเท่านั้น เจ้าของไร่มันนะครับที่ไม่ทันตั้งตัวเนี่ยก็จะหมดสติลงไปภายในเวลาไม่กี่วินาที ด้วยท่วงท่าจ้วงรัดมัดผูกนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้จมูกนั้นกระจุกอยู่ในผ้ามฤตยู เพราะถ้าหากปรมาจารย์ลักมันอย่างซานคิมซอนนะครับ เก่งจริงอย่างที่ว่าก็คงไม่หนีหัวซุกหัวซุนไปอยู่อเมริกาตั้งหลายสิบปี แต่วันดีคืนดีกลับโผล่หัวมาแล้วประกาศว่าตัวเองเป็นปรมาจารย์ คงมีแค่คนเขมรเท่านั้นแหละครับที่เชื่อ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ ต่อไปอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีและก็ขอบคุณครับ